สวัสดีค่ะทุกคนมาเป็นเพื่อนฟังเรื่องเล่าจากไพ่ยิปซีไปด้วยกันนะคะ เป็นการเล่าเรื่องราวนะคะ ผ่านข้อความจากหน้าไพ่ที่เปิดขึ้นมาเนาะ รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงนะคะ บางทีอาจจะได้แนวคิดดีๆกลับไปนะคะ มาดูกัน หน้าไพ่ที่เปิดขึ้นมานะคะ มีพลังงานของชาวราศีตุลพลังงานของชาวราศีมังกรเนาะพลังงานชาวราศีพฤษภและราศีพิจิกนะคะ พลังงานบอกว่าคุณเป็นคนหนึ่งอะที่จะไม่ยอมให้ใครเอาเปรียบและจะไม่เอาเปรียบใคร และเวลาตัดสินใจอะไรอ่ะคุณเป็นคนที่ตัดสินใจเด็ดเดี่ยวนะ อืมนะคะ แม้ว่าบางทีการตัดสินใจของคุณอ่ะ มันอาจจะทำให้คุณ ลำบากหรือแบกรับภาระอะไรต่างๆ มากมายในอนาคตก็ตาม ถ้ามองดูอ่ะคุณอาจจะเคยมีครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ แต่แล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือจับได้ว่าคนรักนอกใจ ช่วงที่เขานอกใจอ่ะมองว่ามันอาจจะเป็นช่วงที่ ลูกยังเล็กๆ หรือบางทีอ่ะอาจจะเป็นในสภาวะที่ถ้าไม่ใช่ช่วงที่คุณตั้งครรภ์นั้นอาจจะสื่อถึงว่าตัวแฟนคุณน่ะไปทำคนอื่นท้องก็เป็นได้นะคะ ซึ่งบอกได้เลยว่าคนคนนี้นะคะที่เข้ามาในความสัมพันธ์หรือมาแทรกกลาง อาจจะเป็นคนที่ทำงานเดียวกันกับแฟนคุณก็เป็นได้นะคะ ถามว่าเขารู้ไหมว่าแฟนคุณมีคุณอยู่รู้นะคะ แต่มันเหมือนกับว่าพวกเขาทั้งคู่ไม่ได้ยับยั้งชั่งใจ ความเหมือนแบบเป็นอะไรที่แบบต่างคนต่างหิวโหยในตัณหาราคะอะไรต่างๆนะคะ ซึ่งสิ่งที่คุณบอกกับตัวเองเนาะในเมื่อความซื่อสัตย์ซึ่งมันเป็นพื้นฐานของความสัมพันธ์น่ะอืมตัวเขายังมีให้กับคุณไม่ได้ แล้วคุณก็อยู่ในความสัมพันธ์ในสภาวะที่ถูกเขาปกปิดหรือทรยศ มานานอยู่เหมือนกันกว่าจะรู้ความจริงว่าเขานอกใจ มันทำให้คุณได้รู้ว่าบางครั้งนะคะ บางอย่างที่มันเป็นความลับเมื่อถึงณจุดจุดหนึ่งทั้งๆที่ตัวคุณเองก็ไม่ได้แบบเป็นคนในสภาวะที่ต้องคอยเช็คคอยตามคนรักของคุณนะ แต่และแล้ว ความจริงก็ถูกเปิดเผยขึ้นมา ในวันที่คุณรู้อ่ะ เชื่อว่ามันเหมือนคุณบอกกับตัวเองว่า ในเมื่ออีกคนนึงก็รู้อยู่แล้วว่า แฟนคุณไม่โสด แต่ยังเลือกที่จะมาแทรกกลาง นั่นสื่อได้เลยว่าตัวคนคนนั้นก็มักง่าย อืมนะคะ เหมือนเป็นในสภาวะที่ ตัวแฟนคุณเองเมื่ออีกฝ่ายหนึ่งเสนอมาก็ตอบสนอง นั่นสื่อได้เลยว่าทั้งคู่อ่ะเหมือนกับมองก็คือสไตล์เดียวกัน คนนึงเสนอมาอีกคนนึงก็สนอง ทั้งๆที่ก็รู้อยู่แล้วว่าตัวแฟนคุณเองก็รู้ว่ามีครอบครัว มีคุณ ซึ่งเชื่อว่าที่ผ่านมา คุณก็มักจะพูดกับเขามาตลอดนะในความสัมพันธ์ว่า เรื่องอื่นคุณให้อภัยได้ เรื่องเดียวที่คุณไม่ยอมก็คือ เรื่องของการนอกใจไม่ซื่อสัตย์ต่อกันในความสัมพันธ์ เพราะเรื่องความซื่อสัตย์มันเป็นพื้นฐานของความสัมพันธ์อยู่แล้ว เหมือนคุณบอกกับแฟนคุณมาตลอดนะ แต่พอคุณจับได้ปุ๊บ มันเป็นอะไรที่คุณไม่ลังเลในการที่จะตัดจบอะแม้คุณรู้ว่า การเลิกหรือว่าการจบกับแฟนคุณครั้งเนี้ย คุณจะกลายเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวหรือว่าแม่เลี้ยงเดี่ยว แต่คุณก็รู้สึกว่ายังดีกว่าที่จะอยู่ในสภาวะที่เป็นคนโง่ในสายตาของเขาที่เขาทำลับหลังคุณก็มานาน กลายเป็นว่าถ้าคุณไม่รู้ความจริง พวกเขาก็ยังจะทำไปเรื่อยๆ มันจึงเป็นพลังงานที่คุณรู้สึกว่านั่นสื่อได้เลยว่า คนที่เขามาแทรกกลาง ไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้ว่าแฟนคุณมีครอบครัวเขารู้ แต่ยังด้านที่อยากจะแย่ง ยังด้านที่อยากจะได้ มันเลยเป็นพลังงานที่เชื่อว่าเมื่อเกิดเรื่องนี้ขึ้นมาเนาะ ถ้าคุณไม่ฟ้องร้องมันอาจจะสื่อถึงว่าคุณเด็ดเดี่ยวมากพอในการที่จะตัดสินใจจบความสัมพันธ์กับเขาหรือเธอคนนั้น ถามว่าคุณยอมที่จะไปแข่งแย่งไหมมองว่าไม่นะ เพราะพลังงานเดอะเดทขึ้นมา มันเหมือนคุณบอกกับตัวเองว่าเมื่อคนคนนี้นะคะ เขากล้าที่จะนอกใจ เขากล้าที่จะแทงข้างหลังคุณ อืม ประกอบกับไอ้คนที่มาแทรกกลางอ่ะ เขาก็รู้ว่าตัวแฟนคุณมีครอบครัว ซึ่งบอกได้เลยว่าการตัดสินใจของคุณน่ะ เหมือนคุณก็รู้อยู่แล้วว่า เฮ้ย การที่จะกลายมาเป็นคุณพ่อหรือคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวมันไม่ใช่เรื่องง่าย อืม แต่คุณก็เลือกที่จะทำ เพราะคุณมองว่าสิ่งที่คุณตัดสินใจมันเหมือนกับเป็นความสบายใจ อืม นะคะ ลำบากแต่คุณรู้สึกสบายใจอ่ะ แล้วคุณเป็นคนที่เด็ดเดี่ยวอยู่แล้วอ่ะ ซึ่งเชื่อเลยค่ะว่าแม้คุณจะกลายเป็นคุณพ่อหรือคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว ปลายทางของคุณน่ะ คุณจะมีความสุขกับสิ่งที่คุณเลือก เพราะอย่างน้อยคุณก็ไม่ได้ทนอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันทำให้คุณเกิดความระแวง เพราะอย่างน้อยคุณก็ไม่ได้อยู่ในความสัมพันธ์ที่รู้สึกว่าจะต้องถูกคนรักหักหลังแทงข้างหลัง อืม ซึ่งคนที่เข้ามาแทรกกลางก็ไม่ใช่ว่าไม่รู้จักคุณนะ ถ้ามองอ่ะ ถ้าไม่ใช่เพื่อนร่วมงานของแฟนคุณ อาจจะเป็นเพื่อนหรือว่าคนที่คุณรู้จักดีด้วยซ้ำไป อืม นะคะ เขายังกล้าทำร้ายความสัมพันธ์ ความแตกแยกนะคะ นั่นสื่อได้เลยเนาะ มันเป็นอะไรที่ชัดเจนนะ คือตัวคุณเป็นคนที่ชัดเจนมาตลอดอยู่แล้ว นั่นบอกได้เลยนะว่าในความสัมพันธ์ที่ผ่านมา คุณจะพูดเรื่องนี้กับแฟนคุณบ่อยมาก ว่าเธอทำอะไรผิดฉันให้อภัย ยกเว้นเรื่องเดียวคือเรื่องนอกใจ คุณรับไม่ได้ เมื่อรู้ไม่ว่าจะเมื่อไหร่ตอนไหน คุณตัดจบทันที เพราะคุณไม่ต้องไม่อยากอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันถูกใจและระแวง ซึ่งในขณะเดียวกันเมื่อคุณจับได้ คุณก็ทำจริงๆอ่ะ อืม คุณตัดจบ แม้ว่าที่ผ่านมาจะมองว่าเป็นครอบครัวที่อบอุ่น แต่เมื่อคุณรู้ว่าแฟนของคุณทรยศ แล้วยิ่งคนที่เป็นมือที่สามเป็นคนที่แบบรู้จักกันด้วย มันยิ่งทำให้คุณรู้สึกว่า อืม นะคะ ทำกันได้ คุณตัดจบแบบไม่เหลือเยื่อใยอ่ะ อืม นะคะ มันเหมือนเป็นอะไรที่คุณบอกกับตัวเองว่า ขอเลือกความสบายใจ แม้วันข้างหน้าคุณจะรู้ว่าคุณจะต้องแบกรับภาระความรับผิดชอบในการที่จะดูแลลูกๆก็ตาม อืม นะคะ แนวโน้มเนาะ ถ้าถามว่าคุณตัดจบ แนวโน้มในอนาคตจะเป็นยังไง เชื่อว่าปลายทางมันจะเป็นอะไรที่ทำให้ชีวิตคุณชัดเจนมากขึ้นนะ เพราะหนึ่งล่ะ คือถึงแม้ว่าคุณจะ ลำบากทำงานหนักแบกรับภาระความรับผิดชอบอะไรต่างๆ แต่ท้ายที่สุดแล้วอะคุณมีความสุขสุขที่ไหนสุขที่ใจ ไม่ได้อยู่ในสภาวะที่เหมือนกับต้องถูกใครสวมเขาให้อะ ไม่ได้อยู่ในสภาวะที่เหมือนคนอื่นมองว่าคุณทนอยู่ทำไม คุณแบบเป็นคนโง่ในสายตาคนอื่นทำไม แต่ที่คุณตัดสินใจอะคุณก็ไม่ได้แคร์หรือว่ามอง ที่ว่าคนอื่นจะมองยังไงนะ คุณตัดสินใจตาม ความสบายใจของคุณ ทั้งๆที่ก็รู้ว่าตัวเอง จะต้องกลายเป็นคุณพ่อหรือคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว แต่คุณก็เลือกที่จะไม่อยู่กับคนที่ไม่ซื่อสัตย์ และมันเหมือนคุณบอกกับตัวเองว่า คุณจะไม่แย่งคนที่แม้แต่ความซื่อสัตย์ ซึ่งมันเป็นเรื่องง่ายๆที่ควรที่จะมีให้กัน เขายังมีให้ไม่ได้ คุณจะไม่เลือกเก็บไว้ เพราะคุณเชื่อว่าถ้าเขาเคยทำครั้งหนึ่งแล้ว ครั้งต่อไปอ่ะ เขา มีแนวโน้มที่จะทำผิดต่อคุณมาก และมันอาจจะเนียนขึ้นมากกว่าเดิมก็เป็นได้ สื่อก็คือความคิดของคุณเหมือนว่าจับได้ครั้งนี้ ถ้าเขาสำนึกผิด คุณก็เชื่อว่า ในเมื่อถ้าคุณจับไม่ได้ เขาก็ยังเลือกที่จะทำ แต่เขาบอกว่าจะหยุดเมื่อคุณจับได้ นั่นสื่อได้เลยว่า เขาตั้งใจทำอ่ะ อืม มันไม่ได้เป็นความผิดพลาดหรือว่าพลั้งเผลอ แต่มันเป็นความตั้งใจที่ตัวเขาเองอ่ะ แฟนคุณ ตั้งใจที่จะทำลายความรู้สึก ตั้งใจที่จะทำลายความเชื่อใจที่คุณมีให้ เพราะฉะนั้นมองว่าการที่คุณตัดสินใจหรือว่าอาจจะเป็นในสภาวะที่ฟ้องร้องเนี่ย อืม นะคะ ปลายทางอ่ะมันจะนำสิ่งดีๆมาให้คุณนะคะ เพราะคุณเลือกตัวเอง เพราะคุณเลือกความสบายใจ เพราะคุณเลือกความสุขของคุณ แม้ว่าในวันข้างหน้าจะลำบาก แต่คุณก็พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงและปรับเปลี่ยนชีวิตการใช้ชีวิต เพื่อที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ให้กับตัวคุณและลูก อันนี้คือมันเหมือนเป็นพลังงานที่คุณบอกกับตัวเองว่า เมื่อคนคนหนึ่งไม่ซื่อสัตย์ อืม ส่วนอีกคนหนึ่งก็รู้อยู่แล้วว่าเขามีครอบครัว แต่ยังคิดจะแย่ง ยังคิดจะมาแทรก ยังคิดจะมาทำลายความสัมพันธ์ มันเหมือนกับอีกคนก็ไม่ยับยั้งชั่งใจ ถ้ามองคือทั้งคู่แหละนะคะ มันก็เลยเป็นอะไรที่คุณไม่ได้แบบลังเลในการที่จะตัดจบในความสัมพันธ์นะ เพราะคุณรู้สึกว่า ความซื่อสัตย์มันเป็นอะไรที่มีค่ามากที่คุณให้กับคนรักหรือว่าแฟนของคุณ แต่ท้ายสุดแล้วเขาเลือกที่จะไม่รักษา เขาเลือกที่จะทำลาย เขาเลือกที่จะไม่เห็นคุณค่าในความซื่อสัตย์ ที่คุณมีต่อเขา มันก็เลยเป็นอะไรที่คุณเด็ดเดี่ยวในการที่จะตัดคนคนนี้ มันก็เหมือนกับปล่อยให้คนทั้งคู่อะไปสมสู่กัน อืม นะคะ เพราะคุณเชื่อว่า ถ้าอีกคนหนึ่งพร้อมที่อยากจะได้ ส่วนอีกคนหนึ่งก็ไม่คิดถึงความซื่อสัตย์ที่มีต่อคนรัก ซึ่งมันเหมือนคุณเชื่อว่า ท้ายสุดแล้วสองคนเนี้ยนะคะ ลองนึกดูว่าถ้า เขาไปสมสู่กัน มันเป็นพลังงานที่มาจากความหลงไหลแล้วก็ตัณหา อืม อยู่บนความทุกข์ของคนอื่น ช่วงแรกๆอาจจะสุข แต่เชื่อเถอะค่ะว่า คนที่เคยนอกใจ คนที่อยู่ด้วยกันมาตลอด อืม กับอีกคนหนึ่งที่ตั้งใจเข้ามาแทรก แล้วลองนึกดูว่าคนสองคนเนี้ย จะมีความเชื่อใจระหว่างกันและกันไหม อย่างน้อย ไอ้คนที่เข้ามาแทรกเขาก็น่าจะคิดได้นะว่า ถ้าคนคนนี้จริงใจควรที่จะจบกับครอบครัวก่อน แล้วไปเริ่มต้นกับเขา แต่ไม่ แต่คนทั้งคู่อ่ะ เหมือนกับเสพสุขกันอ่ะ ทำอะไรโดยที่ไม่ได้ยั้งคิด ถ้าเหมือนก็คือเหมือนแบบ เขาเรียกว่าสุขชั่วคราวอ่ะ อืม นะคะ ถ้าใช้ชีวิตด้วยกันก็เชื่อว่าทั้งสองคนเนี้ยจะมีความระแวงต่อกัน เนี่ยนะคะ เพราะมันเป็นผลจากเนี่ยแหละนะคะ ใครทำอะไรไว้ แม้ว่าผลจากการกระทำมันจะไม่ได้แบบส่งผลแบบรวดเร็ว แต่เชื่อว่าอย่างน้อยจิตใต้สำนึกของคนที่แย่งไป แย่งในสภาวะที่รู้ทั้งรู้ว่าเขามีครอบครัว แล้วลองนึกดูว่าไอ้คนที่แอบคนรักไปหาคนอื่น นั่นก็คือไม่ซื่อสัตย์ แล้วไอ้คนคนนี้ จะเชื่อใจได้อีกไหม อืม นะคะ คุณอาจจะเห็นเขามีความสุข แต่เชื่อนะคะคอยดูว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น มันจะเริ่มจากจิตสำนึกค่ะ ไม่ใช่จิตสำนึกว่าเขาทำถูกนะ เขารู้อยู่แล้วว่าเขาแย่งมา เขารู้อยู่แล้วว่าสิ่งที่เขาทำมันผิด สิ่งนี้มันจะคอยหลอกหลอนเขาไปเรื่อยๆ ที่สำคัญนะคะ ยิ่งถ้าเป็นคนที่ทำงานหรือว่าเป็นคนที่คุณรู้จักอะ ลองมองดูว่าคนรอบๆตัวจะมองเขาในสายตาไหน เขาอาจจะแสดงความหวานความรักต่อกัน แต่มันจะได้นานแค่ไหน ยิ่งทุกวันนี้ สื่อสังคม ข่าวเรื่องราวอะไรต่างๆ มันรวดเร็วมากผ่านโซเชียล สิ่งเหล่านี้แหละ มันจะเป็นอะไรที่เป็นเหมือนเข็ม ทิ่มแทงความสัมพันธ์ของเขาทั้งคู่ ลองนึกดูค่ะว่า คนคนหนึ่งซึ่งไม่ได้เห็นคุณค่าความซื่อสัตย์ของคนรัก แล้วคุณคิดว่าเขาจะได้รับความซื่อสัตย์จากคนที่เขาเลือกมาเป็นคู่ชีวิตในอนาคตไหม อืม นะคะ อันนี้คือสิ่งที่ไพ่อยากจะสื่อถึงนะคะ เพราะอย่างน้อยก็เชื่อว่าตัวคุณน่ะเป็นคนที่ไม่ชอบเอาเปรียบใครและไม่ชอบให้ใครเอาเปรียบ อยู่ในหลักของความถูกต้อง และคุณก็เป็นคนเด็ดเดี่ยว แต่สิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นกับคุณคือ เมื่อคุณรู้ว่า คนคนนึงไม่เห็นคุณค่าในความซื่อสัตย์คุณตัดจบเลย ไม่แย่งไม่อะไร อืม นะคะ เพราะคุณมองว่าเสียเวลาในการที่จะแย่งคนที่ไม่เห็นคุณค่าในความซื่อสัตย์ของคุณ เอามาไว้ในชีวิต คุณจึงตัดจบ ซึ่งปลายทางมันจะเป็นอะไรที่แบบชีวิตคุณน่ะ จะเจอความสุขในใจของคุณค่ะ อืม นะคะ สำหรับเรื่องราววันนี้ก็จะประมาณนี้เนาะ แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะทุกคน โชคดีมีความสุขทุกท่านค่ะ บ๊ายบาย